จากปัญหาบริเวณพื้นที่ห้ามจอด หรือบริเวณที่มีแถบสีขาวแดง เกิดการเลือนลาง ทำให้ผู้ขับขี่ยานพาหนะบนท้องถนน เกิดความสับสน และไปจอดรถในบริเวณพื้นที่ห้ามจอด ซึ่งส่งผลให้เกิดปัญหาต่างๆมากมาย ตามพรบจราจรทางบก ปีพุทธศักราช 2552 ว่าด้วยการหยุดรถและจอดรถ มาตราที่ 57 การกระทำเช่นนี้ส่งผลให้เกิดผลเสียต่างๆ เช่น การจราจรติดขัด และอุบัติเหตุเฉี่ยวชน
สวัสดีครับ มาพบกับ Convergence News อีกครั้งนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บริเวณถนนประชาสงเคราะห์ 23 ย่านมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ทางด้านหลังของผมนี่นะครับ เป็นบริเวณพื้นที่ห้ามจอดรถ จากเดิมนะครับที่เคยเป็นแถบสีขาวและสีแดง แต่ตอนนี้เกิดการเลือนลางและเสื่อมสภาพลง นอกจากนี้นะครับยังมีป้ายเครื่องหมายจราจร ห้ามจอดรถที่มีขนาดเล็ก และถูกบดบังด้วยต้นไม้ อาจจะทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนเกิดการสับสนในการจอดรถได้ เป็นผลทำให้อาจถูกปรับจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ และอาจเกิดอุบัติเหตุได้ครับ แล้วพี่มีความเข้าใจเกี่ยวกับ เส้นขอบขาวแดงห้ามจอดบริเวณพื้นที่ห้ามจอด แล้วก็ป้ายห้ามจอดรถวันคี่วันคู่มากน้อยแค่ไหนครับ
โดยส่วนตัวแล้วผมไม่เข้าใจเลยนะเพราะว่าส่วนใหญ่จะจอดตามแบบคนที่เขาจอดกันเวลานักศึกษามาจอดที่หอการค้าเนี่ยถ้าฝั่งไหนจอดเยอะก็แสดงว่าฝั่งนั้นจอดได้ถูกไหมฮะแล้วก็อาศัยดูป้ายควบคู่ไปด้วย ถ้าจอดฝั่งที่ห้ามจอดเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาได้ครับ เคยครับอยู่บริเวณหน้ามหาลัยนี่เองก็น่าจะโดนปรับราวๆ400-500 บาทครับแล้วแต่สถานที่ ครับผม
เนื่องจากว่าในซอยเนี่ยมันเป็นซอยเล็ก และมันมีซอยเป็นจำนวนมากไม่ใช่ถนน เส้นหลัก ซึ่งเป็นถนนใหญ่เขาต้องทำป้ายให้มันใหญ่ อันนี้เป็นถนนรองซึ่งทุกคนไม่สังเกต ก็จะไม่เห็น ก็จะหลงไปว่าจะจอดวันคู่วันที่เขามีกำหนดอยู่แล้วแต่พวกคนไม่เคารพกฎจราจร ซึ่งไม่ยอมดูเอาเลยจอดแล้วก็ไปเลย
ในเรื่องเครื่องหมายที่ไม่ชัดเจนนะครับ ทางตำรวจก็จะ มีหนังสือประสานไปที่ สำนักการจราจรและขนส่งของกรุงเทพมหานครนะครับ ให้มา ปรับปรุงเพิ่มเติมแผ่นป้าย สัญญาณจราจรนะครับ สำหรับบทลงโทษนะครับการจอดรถในเขตห้ามจอดนะครับก็จะมีโทษปรับ ไม่เกิน 400 บาทประชาสัมพันธ์ให้นักศึกษาหรือว่าผู้ที่พักอาศัยอยู่ใน บริเวณดังกล่าวให้ดูเครื่องหมายนะให้ดูเครื่องหมายจอด
จากการที่ไปสัมภาษณ์มาจะเห็นว่าผู้จอดรถส่วนใหญ่ไม่ค่อยให้ความสำคัญและไม่สนใจกับป้ายจราจรในการจอดรถมากนัก ในเรื่องนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีความเข้มงวดในการเข้ามาตรวจผู้กระทำความผิดมากขึ้น และทางเจ้าหน้าที่ตำรวจยังได้ฝากอีกว่า ให้ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนมีจิตสำนึกในการขับขี่มากขึ้น